บ้านวันนี้ที่จะพามารีวิวกันนะคะ จะเป็นบ้าน สี่ ห้องนอนที่ราคาเริ่มต้นเพียง สาม ล้านนิดๆเท่านั้นเองค่ะ บ้านวันนี้จะคุ้มขนาดไหนนะคะ จะมีโปรอะไรบ้าง อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับชีเช่นเคย และวันนี้เราเอาบ้านที่ราคาคุ้มค่ามาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะคะ หลังนี้ค่ะคุ้มๆเลยเขามีถึง สี่ ห้องนอนนะคะ และก็ราคามาในราคาที่เริ่มต้นเพียง สาม ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันกับโครงการ ดีญ่า วาเล่ ฟลอเรสต้าค่ะ อยู่ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านผู้ชมคะการเดินทางนะคะจากตัวเมืองค่ะท่านผู้ชมยิงออกมานะคะ เส้นที่จะไปกาดรวมโชคนะคะ หลังจากนั้นตรงมาอย่างเดียวบนเส้นถนนเชียงใหม่พร้าวนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ ผ่านมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ผ่านโรงพยาบาลสันทราย ตรงไปอีกนิดเดียวโครงการอยู่ซ้ายมืออยู่ติดถนนหลวง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะคะ ถือว่าเป็นทำเลนะที่โอเคเลยนะคะ เพราะว่าพอมันติดถนนใหญ่มันเข้าออกสะดวก แล้วก็ที่สำคัญมันไม่เปลี่ยวด้วยนะคะโอเค บ้านวันนี้ที่เราจะพาท่านผู้ชมมารีวิวนะคะ จะเป็นหลังนี้เลย เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้ หน้าบ้านนะคะ ไม่มีเสาไฟฟ้าให้รกหูรกตานะคะ และถนนหน้าโครงการนะคะ กว้างถึง สิบสอง เมตรเลยค่ะ ไม่ว่าจะขับรถเข้าออกนะคะ เรียกว่าสะดวกเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้ค่ะ บ้านของเขานะคะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบห้าจุดสอง ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และจอดรถได้มากถึง สี่ คันเลยทีเดียวนะคะ บริเวณนี้ค่ะ และก็ราคาขายของเขานะคะ อยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ก็มีฟรีโอนนะคะ ฟรีแอร์ให้ถึง สี่ ตัวเลย และก็ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะสามตัวค่ะ และก็จะมีฟรีค่าส่วนกลางให้ล่วงหน้าถึง หนึ่ง ปีเลย และก็นอกจากนี้นะคะ ก็มีฟรีระบบปลวกนะคะ เขาจะดูแลให้อีก หนึ่ง ปีค่ะ โอเค บ้านวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้ามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของโรงจอดรถของตัวบ้านนะคะ อย่างที่บอกเลยจอดรถได้มากถึง สี่ คันเลยนะคะ รองรับผู้อยู่อาศัยจำนวนมากนะคะ เราอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ หรือแม้แต่วัยรุ่นยุคนี้ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าอยากจะอยู่กันแค่สองคนสามคนนะคะ ห้องอื่นๆเขาก็อาจจะเอาทำเป็นห้องไลฟ์สดหรือว่าห้องทำงานก็ได้นะคะอ่าบริเวณพื้นที่นี้ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะ แล้วก็เขายังมี บริเวณสนามหญ้านะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยอีกกว้างเลยค่ะ ตรงนี้ชีชอบมากๆเลย เราสามารถเอาโต๊ะสนามมาวางตรงนี้ หรือเอาชิงช้านะคะมาวาง น่ารักมากเลยนะ และที่สำคัญค่ะ หน้าบ้านฝั่งนี้นะคะ เขาหันไปทางทิศเหนือนะคะ จะทำให้ได้ร่มเงาแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง เดี๋ยวชีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในตัวบ้านกัน ตามมากันเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ บริเวณโซนชั้นล่างเขาจะเป็นโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ Open Plan ค่ะ เสร็จแล้วเราสามารถมาวางโซฟาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาติดตั้งพวกปลั๊กไฟอะไรเงี้ย เพื่อที่จะรองรับการวางพวกทีวีอะไรต่างๆ จุดนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะจะมีห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้กันก่อนค่ะ ห้องน้ำนะคะจะเป็นสเต็ปเดินลงมานะคะ ทางไปห้องน้ำเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ ห้องน้ำกว้างมากเลย สำหรับห้องน้ำชั้นล่างนะคะ เขาก็รองรับการอาบน้ำนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาติดตั้งจุดต่อฝักบัวอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแบ่งโซนเปียกนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะ มีทำสเต็ปเรียบร้อยนะ และก็ยังมีสุขภัณฑ์ที่เป็นของ American Standard ค่ะ และก็ได้กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ด้วยเหมือนกันและทางด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะยังมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยค่ะ โอเค ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวพาไปชมโซนอื่นๆของตัวบ้านชั้นหนึ่งกันต่อค่ะ สำหรับพื้นชั้นล่างตรงนี้นะคะ เขาจะปูเป็นแกรนิโต้ หกสิบคูณหกสิบ เซนค่ะคุณผู้ชมคะ และฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ เข้ามาดูกันนิดนึงค่ะ คือหลังนี้นะคะรองรับผู้อยู่อาศัยที่เขาแบบอยากจะพาผู้สูงอายุมาอยู่อาศัยด้วยกันนะคะ ห้องนี้สามารถใส่เตียงได้นะคะ เตียงตู้เสื้อผ้า เตียงก็อาจจะเป็นเตียงขนาดเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็สะดวกสบายนะคะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ และฝั่งด้านนี้จะเป็นครัวค่ะ เขาจะมีครัวที่อยู่ภายในบ้านนะคะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยตรงนี้ค่ะ ก็จะมีประตูเปิดปิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ เขาจะทำมาให้ทุกหลังเลยค่ะ จะมีในส่วนที่เอาวางเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เขาใส่ซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้วางถูกตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะคะ ก็คือเอาไฟต่ำกว่าน้ำเนาะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ โซนซักล้างตรงนี้นะคะ เขาก็ทำเป็นกระเบื้องยื่นออกไปนะคะ และด้านหลังบ้านเนี่ยก็มีการปูหญ้านะคะ ตามรูปแบบของโครงการเลยนะคะสำหรับโครงการ ดีญ่า วาเล่ ฟอเรสตา ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีคลับเฮาส์ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ ตามมากันเลยค่ะสำหรับพื้นชั้นสองนะคะเขาก็จะปูเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ค่ะ ตรงนี้ก็คือให้สัมผัสแบบลายไม้เลยนะคะ กันรอยขูดขีดกันปลวกนะคะ ที่สำคัญกันน้ำเวลาน้ำหกนะคะไม่บวมค่ะ และห้องนี้นะคะชีพาท่านผู้ชมมาชมห้องนอน master bedroom กันก่อนนะคะ ซึ่งห้องนอน master เนี่ยกว้างมากๆเลย สามารถแบ่งโซนนะคะทำ walk-in closet ก็ได้นะคะ หรือว่าแม้แต่จะวางพวกโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะเครื่องสำอางอะไรพื้นฐานนะคะ ก็คือสามารถวางได้แบบจัดเต็มเลย แถมที่สำคัญนะคะนี่ค่ะเขาใส่แต่งกระจกนะคะ เป็นแบบบานลูกฟักแบบนี้สวยๆนะคะ นี่เลยทั้งสองฝั่ง แถมฝั่งนี้นะคะเขาก็จะยังมีระเบียงค่ะ ตามมาชมกันนิดนึงค่ะ ระเบียงของเขานะคะจะอยู่ทางโซนข้างๆบ้านนะคะ ก็ได้เป็นระเบียงกว้างๆเลย สามารถวางแบบเก้าอี้หวายเก้าอี้อะไร หรือจะปลูกต้นไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีสเปซแบบกว้างๆเลยนะ แถมที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ค่ะ สมมุติถ้าถ้าเรามองลงไปข้างล่างนะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะเห็นพื้นที่บ้านของเราแบบกว้างๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะที่ดินตั้ง หกสิบห้า กว่าตารางวานะคะ แล้วก็เขาจัดวาง layout อะไรได้แบบโอเคเลย ได้ที่ดินแบบกว้างจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยพาท่านผู้ชมไปดูเนาะว่าข้างหลังจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนห้องอื่นกันก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปในตัวบ้านกันนะคะ ในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำในตัวของเขากันนิดนึงเนาะสำหรับห้องน้ำของเขานะคะ เลือกกระเบื้องสีอะไรตกแต่งได้สวยเลยนะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ด้วยกระจกเทมเปอร์กลาสแบบนี้นะคะ มีประตูเปิดปิดนะ และที่สำคัญด้านในค่ะ เขาจะมีที่นั่งสำหรับอาบน้ำด้วย ดีมากๆเลยนะ และฝั่งนี้ค่ะสุขภัณฑ์อะไรต่างๆของ American Standard แถมยังมีที่วางของตรงนี้นะคะ เขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกก็ได้บานใหญ่ๆเลยค่ะ และที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นค่ะคุณผู้ชมคะ ก็คือเขาจะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ให้กับห้องน้ำทุกห้องเลย ก็คือสามเครื่องเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราออกจากห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็ไปห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ระหว่างที่จะไปห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำกลางค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งห้องน้ำกลางของเขานะคะ ก็ลักษณะเนี่ยก็คือเหมือนกันกับห้องน้ำห้องเมื่อกี้เลยนะคะ ตกแต่งไว้สวยนะคะ ดูดีเลย แล้วก็นี่ค่ะสุขภัณฑ์อะไรก็เหมือนกันเลย แล้วก็ไปดูห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้อยู่อาศัยนะคะ มาได้มาติดตั้งมุ้งลวดอะไร แล้วก็เปิดหน้าต่างนะคะ ด้านนี้จะได้ลมทิศใต้เนาะ ข้างหลังนะคะจะเป็นทุ่งนาค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นทุ่งนาแบบกว้างๆโล่งๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลมทิศใต้นะคะ เข้ามาเนี่ยเย็นสบายนะ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปกัน และสำหรับค่าส่วนกลางนะคะ ส่วนกลางที่นี่เนี่ยเขาเก็บเพียงตารางวาละ สิบสี่ บาทนะคะ ต่อเดือนค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้ค่ะ เขาก็จะฟรีค่าส่วนกลางให้ล่วงหน้าถึง หนึ่ง ปีเลย ลักษณะห้องนี้นะคะ คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้เลยนะ ห้องห้องนอนของลูกๆเราอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปคุยกันต่อข้างล่างนะคะ เดี๋ยวแจ้งโปรโมชั่นเพิ่มเติมอย่าพลาดนะคะ ยังพูดโปรโมชั่นไม่จบค่ะ โปรโมชั่นของหลังนี้นะคะ เขามีให้เยอะมากๆจริงๆค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือถ้าเกิดว่าคุณนะคะจองภายในกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด ปีนี้นะคะ เขาจะมอบบัตรของขวัญมูลค่า สามหมื่น บาทนะคะของ Home Pro ให้อีกนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปใช้จ่ายนะคะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ากันได้นะคะหูสบายเลย ของแถมเยอะมากๆเลยนะคะ หลังนี้แถมที่สำคัญนะคะ มีสี่ห้องนอนราคา สาม ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจอยากจะแวะมาเยี่ยมชมโครงการนี้นะคะ ก็สามารถทักทายนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์เซลล์ฝ่ายขายเบอร์นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้งว่าดูมาจาก Best Living เชียงใหม่ด้วยจะดีมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ จะพาไปรีวิวที่ไหนคุ้มแค่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ